ทีเล็กนะครับตัวนี้ โอ้ พี่เต๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูไป ต่อมาไปดูไดโนเสาร์ด้วย
ดูไดโนเสาร์
แล้วก็ไปเชียร์ยังเลิฟบาคูนี่ด้วยค่ะเป็นแบบเล็บนะ
วันนี้เลยค่ะ
เป็นแบบนี้แบบมาคูนี่นะคะ เป็นแบบยางลบนะคะ
วันนี้ป๊าป๊าพามาดูอะไรคะ
ไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์ตัวนี้พันธุ์อะไร
เยเลยค่ะ
ตัวนี้ทีเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ โทราโนดอนเทราโนดอน
แล้วที่ตรงนี้
แบบมีปีกนะคะแบบมีปีกแบบบินได้
โทราโนดอนค่ะ
ดูตัวใหญ่ไหม
อันนี้ตัวใหญ่มาก
ใช
ลูก่มัน นี่อันนี้เป็นไดโนเสาร์กินคอยาวมากเลยนะคะแล้วขาก็ยาว ตัวสูงมากเลยนะคะอันนี้หางยาวมาก
โอเค
แล้วขาก็ใหญ่ด้วยค่ะ ขาก็ใหญ่แล้วก็
ตัวนี้พันธุ์อะไรคาราซารัส คามาลาซอรัส ตัวนี้คามาลาซอรัส
แบบเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่มันคอยาว
ใช่ เดี๋ยวไปฝั่งโน้นไหม เราไปฝั่งโน้นกันต่อไหม เราไปดูตัวต่อไป
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะรถตามมิเตอร์ไปเลยเห็นรถกลัว ไปเลยค่ะมาค่ะ
ไปค่ะ
อันนั้นน่ะไกลมากเลยนะคะแต่ว่าระวังโดนถังชีวิตนะคะเพราะว่าถังชีวิตยาวมาก
ยาวมากเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
เลิฟ
เลิฟเลิฟเลิฟมาแล้วมาแล้วเลิฟเว้
เออ
ย หางทีเล็ก
เปียก
ระวัง
หางทีเล็กใจ
หางชีวิตนะคะเพราะว่าหางยาวมากเลยนะคะ
หางฟาดอ้าย
มีไดโนเสาร์ด้วย
หางทีเล็กฟาดแล้ว
แต่ว่าไอ้ตัวนี้จำชื่อไม่ได้
โอ้
เนี่ยอันตัวใหญ่อันนี้
ตัวนี้
เรียกหัวแหลม ไออันนี้จะ เป็นแบบไทยมากเลยนะคะไม่รู้สิคะ
เฮ้ยเป็นกระพริบตาด้วย
ใช่ค่ะ
มากระพริบตาด้วยค่ะ อ้ายมันจะกัดมันจะกัด เฮ้ยตัวอะไร
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ จะ น่ารักมากเลยนะคะ
น่ารักเหรอ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม สนุก พี่เตอย่าโทรมา
ที่เจอไปเดอะมอลล์ไป ดูไดโนเส สาวด้วยแล้วก็พี่เดนซียางลบมาคูนี่ ที่เป็นแบบนี้ ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่เดนเอาให้ดู
เดี๋ยวไปให้ยายดูที่บ้าน
พี่เดนเอาให้ดูนะคะ
กลับแล้ว อะไรนะแม่ อะไรนะคะ
เด็กก็ยาโนทีวี แอลเชกบ อายุเชบกันเลยอุ้ยหาอะไรเนี่ยมีตูดด้วย
โอ้
ตูดก็อย่างใหญ่อ่ะ
ทีเล็กหรือเปล่า
อุ้ย อันนี้ที่เล็กมากใหม่มากอันนี้ใหญ่มากแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่แน่ๆอันนี้จำชื่อไม่ได้ แม่ไอตัวนี้มันลูกมันหรือเปล่า อันนี้คอยาวเหมือนกันอ่ะคอยาวเหมือนกันเลยอ่ะพ่อ
คอยาว
แม่ ตาตา ตานี้
ไดโนเสาร์คอยาวค่ะโอ้
แล้วไปดูเลยค่ะแล้ววิ่งไปดูเลยค่ะ
โอ้แล้วไป ดูไดโนเสาร์คอยาวกัน
เราไปดูไดโนเสาร์ดีกว่าแม่มาแล้วแม่ไปดีกว่า
โอ้
อุ้ย เฮ้ยไม่ได้ค่ะน้ำหัวเราหรือเปล่าเขาเรากระโดดมา
ขึ้นมาเลย มันไม่งับหัวหรอก
โอ้ มันงอหัวลงมาเปล่า
มันลงไปแล้วน่ะมันไม่ลง
มันงอหัวมากินแล้ว
เฮ้ย
มันไม่ลงหรอกมันอยู่แค่นั้นแหละ
นั่นน่ะ อ้า
มันเห็นพ่อจ๋าแน่ๆ
ไอตัวนี้มีหนามด้วย
หาง
นี่ไง
วิ่งไหม ไม่แกะ
หางมันใหญ่ไหมเออดู
ใหญ่มากเลย
เจ้าเลยก็ได้
ไม่ถ่ายรูปกันเลยเด็กๆใช่
อยากกลับบ้านแล้วว่า
กัดไหม
อยากไม่เล่นกับมันนี้แล้วอ่ะ
ไม่กัดค่ะ
แม่ขาพี่เลยอยากเล่นกับมันนี้แล้ว
เดี๋ยวกลับไปบ้านเขาเล่นค่ะถ่ายคลิปให้พ่อก่อนไหนพูดแนะนำไดโนเสาร์ให้ป๊าป๊าดู ดูดิเดี๋ยวน้องดูเลย
แล้วอันนี้มันคือไดโนเสาร์อะไรอ่ะ
ใช่ทีเล็กเหรอ
ไม่ใช่นี่ทีเล็ก โน่น
อุ้ยขังขยับไกลๆเลยอ่ะ ไม่ถึงตาตัวเรา
โอ้อันนี้น่ากลัวมากเลยพี่เตอ
โอ้โห
ตอนนี้มันหลับแล้วนะคะมันหลับมากเลยกินพ่อแล้วก็เฮ้ย
ว้า
เดี๋ยวพี่เตยต้องไปดูตัวเองใน YouTube พ่อถ่าย YouTube ให้พี่เตย โอเคไหม
เออ
มาด้วย มันไม่กัดค่ะมันไม่กัดมันไม่กัด
นี่เรามาดู
เจอไปแล้ว
ลูกมันเลย
โอ้
พ่อค่ะมันรุ่นมันเลยค่ะเนี่ยมันลูกมัน
โลก
ตัวนี้ใหญ่ยังวะ
เฮ้ยตาโตตาโตมันตาโต
ถ่ายแล้ว ศึกษาได้เหรอ เอ้
เฮ้ย
ย
นู่นนู่นไปนู่นไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมีเขาเลย มีอาจารย์หลับตรงนั้นหนูอ่ะ เดี๋ยว
นู่นวิ่งอยู่ตรงนู้นไป
ไอ้ตัวอะไรกัด
ไปนู่นนู่นตัวนู้นตัวเล็กๆมันเรียกหาพี่เตอเปล่า น่ะ
แม่ค่ะตัวนี้มาอันนี้ได้เหรอ
ได้ตัวไหน นู่นเรียก หันหน้าบอกกล้องด้วยตัวอะไร
อันนี้จะอะไรไม่รู้ว่าเรียกหาหนูอ่ะ เนี่ยภาษาอะไรไม่รู้ ด้านซ้ายมีตัวมาก
อุ้ยเนี่ย เนื้อกลัว
ไม่อยากดูกับเฮ้ย
โอ้ย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
อ่า
อยากกลับบ้านแล้วก็
บาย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 ก่อน
บ๊ายบาย
ก่อนไปกินก่อนไว้เจอกันใหม่นะคะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบา ย บ๊ายบา
ยบ๊ายบายยัง
ย
บ๊ายบาย
อย่าลืมถ่ายคลิปอันนี้ด้วยนะคะ
เร็วบ๊ายบายเร็วเร็วบ๊ายบายเร็ว
อย่าลืมถ่ายคลิปอันนี้ด้วยนะคะสนุกมาก